สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ อย่าเบื่อผัวแก่ ของพี่รุ่งนะคะ พี่รุ่งสุริยานะคะ เพลงนี้โดนนะคะ อย่าเบื่อผัวแก่ มีผัวแก่ต้องหมั่นดูแลให้ถูกต้อง หมั่นประคับประคอง อย่าให้มองหม่นใจ คอยหมั่นดูแลว่าผัวแก่ต้องการอะไร เธอทำได้ไหม ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง มีผัวแก่อย่าไปแยแสคำใคร มีเงินทองให้ใช้ จะสุขสบายสุดซึ้ง บ้านและรถยนต์แม่หน้ามนอย่าคำนึง ดูแลให้ทั่วถึง อย่าบึ้งตึงถึงขัดใจ ยามจะนอนต้องออดอ้อนแอบอิง ต้องสมอยอ้อยอิง ให้ป๋าได้อิงอุ่นอาย คอยบีบคอยนวดยามป๋าปวดทั่วไป อยู่ร่วมเรียงเคียงกาย หัวใจวายก็ไม่สน มีผัวแก่ต้องหมั่นดูแลหน่อยนะจ๊ะ แก่ใจดีมีสัจจะ อย่าได้ลดละเลยนะหน้ามน ดูแลให้ดีอย่างน้อย 100 ปีก็เกินทน มีเงินทองมากล้น ยกให้หน้ามนคนเอาไปเลย ยามจะนอนต้องออดอ้อนแอบอิง ต้องสมอยอ้อยอิง ให้ป๋าได้อิงอุ่นอาย คอยบีบคอยนวดยามป๋าปวดทั่วไป อยู่ร่วมเรียงเคียงกาย หัวใจวายก็ไม่สน มีผัวแก่ต้องหมั่นดูแลหน่อยนะจ๊ะ แก่ใจดีมีสัจจะ อย่าได้ลดละเลยนะหน้ามน ดูแลให้ดีอย่างน้อย 100 ปีก็เกินทน มีเงินทองมากล้น ยกให้หน้ามนคนเอาไปเลย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ในช่อง YouTube ของเฉาก๊วยนางงามอ่างทองนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ยังไงต้องขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้กับเฉาก๊วยนางงามอ่างทองไว้นะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ